สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา แนะนำนะครับรีวิววิทยุธานินนะครับของแท้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ อ่าเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับก็คือขนาดเท่าฝ่ามือนะครับ รุ่นก็คือ ที เอฟ สองสามหนึ่ง นะครับ สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษครับก็คือหายากมากก็ คืออาจารย์ไพบูลย์สุภาวารีนะครับ ท่านได้ ลองทำสปอตโฆษณานะครับของรุ่นนี้นะครับ ก็คือรุ่นนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะครับ จะเป็นเล็กๆนะครับมี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับตัวเลื่อนแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ผลิตจากโรงงานธานินเลยนะครับเห็นไหมฮะธานินอินดัสเทรียลนะครับตัวนี้ ใช้ถ่านแบตเตอรี่นะครับก็คือ เป็นก้อนเล็กนะครับ ก็น่าจะสี่ก้อนนะครับ ตัวนี้ มี เสาอากาศในตัวนะครับ ตอนแรกรุ่นรุ่นนี้นะครับผมก็ พยายาม ได้ฟังสปอตโฆษณานะครับของ วิทยุธานินมานะครับก็คือ อาจารย์สุภาวลีบอกว่ารุ่น ที เอฟ สองสามหนึ่ง นะครับ มีผมก็พยายามค้นหาปรากฏว่ามันไม่มีนะครับค้นหาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เจอพอดีตัวนี้ได้มาโดยบังเอิญนะครับก็เลย รู้เลยว่าเป็นตัวนี้นะครับที่แกบอกว่าเป็นสีลูกกวาดนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ฟัง โฆษณานะครับสปอตโฆษณาธานินนะครับที่อาจารย์สุภาวลี ท่านได้ ทำโฆษณาไว้นะครับที่ออกอากาศทางวิทยุทางทีวีนะครับก็คือรุ่นนี้เองนะครับรุ่นรุ่นนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีมากครับก็คือรุ่นนี้จะไม่มีใครเคยเห็นเลยนะครับ ที เอฟ สองสามหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองฟังสปอตโฆษณากันนะครับที่อาจารย์ไพบูลย์สุภาวรี ท่านได้ ได้ทำการ ลอง โฆษณาไว้นะครับในสมัยก่อนนะครับ
สีลูกกวาดคู่ใจคู่ชีวิต เห็นแล้วน่ากินครับแต่กินไม่ได้ครับ ฟังได้ เพราะเป็น ที เอฟ สองสามหนึ่ง สีลูกกวาด น่ารักเสียงเกินตัว ราคาเป็นมิตรกับกระเป๋า ไม่น่าเชื่อว่ามีทั้ง เอ เอ็ม และ เอฟ เอ็ม ครับ เป็นความจริงครับ ที เอฟ สองสามหนึ่ง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ขนาดเกินฝ่ามือนิดหน่อย คู่ใจคู่ชีวิต ที่ติดตัวได้ทุกหนแห่งครับสีน่ากินสีสดสวย สีลูกกวาดไงครับ ธานิน ที เอฟ สองสามหนึ่ง บูมตลาดแล้วครับทุกบาทคุ้มค่าด้วยธานิน
ครับท่านผู้ชมครับก็ได้รับชมรับฟังไปแล้วนะครับสำหรับ การรีวิวนะครับ tanin tf สองสามหนึ่ง นะครับ ที่เป็นตัวที่เอามาทำสปอตโฆษณานะครับของธานินสมัยก่อนนะครับ ซึ่ง ผมก็เพิ่งจะรู้นะครับว่าเป็นรุ่นแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่อง taladnatvintage ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าวันนี้ขอขอบคุณและ สวัสดีนะครับ